ปัญหาของการซื้อรถกระบะยี่ห้อตลาดนิยมคืออะไรรู้ไหมครับ ถ้าจะพูดถึงรถกระบะที่นิยมมากที่สุดในประเทศไทย ผมก็คิดว่ามีอยู่สองยี่ห้อนะครับ นั่นก็คือ Isuzu D-Max กับ Toyota Vigo ข้อดีของการใช้รถยี่ห้อตลาดเนี่ยก็คือมีคนใช้เหมือนเหมือนกับเราเยอะ ดังนั้นอู่ซ่อมทั่วๆไปเนี่ยก็จะมีรองรับค่อนข้างเยอะ แล้วก็อะไรต่างๆไม่แพง จะตกแต่งเนี่ยอุปกรณ์ที่รองรับก็มีมากมายนะครับ คือพูดง่ายๆว่ามันคล่องตัวในการใช้งานหรือการซ่อมบำรุง แต่แน่นอนครับในข้อดีมันก็ย่อมมีข้อเสียด้วยความที่มันเป็นที่นิยมฉะนั้นราคาซื้อขายต่อเนี่ยมันก็ยังแรงแล้วยังแพงกว่ารถรุ่นอื่นๆที่ตลาดไม่ได้นิยม ถ้าเราจะใช้รถกลุ่มนี้สิ่งที่เราควรจะต้องคิดก็คือรถมันมีในตลาดเป็นจำนวนมาก แทบทุกจังหวัดแทบทุกเต็นท์จะมีรถกลุ่มนี้ขายทั้งหมดเลย เวลาเราไปเลือกเราเลือกถูกไหมครับ ผมมีคำแนะนำมาให้นะครับว่าถ้าเราจะตัดสินใจซื้อรถยี่ห้อตลาดแบบนี้สักหนึ่งคันเราควรจะดูอะไรกันบ้างหนึ่งครับ โครงสร้างต้องดีไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำไฟไหม้น้ำท่วมนะครับ เพราะว่ารถเราเอาไปใช้งานทำมาหากิน โครงสร้างต้องแข็งแรงไว้ก่อนนะครับ สอง ช่วงล่างต้องไม่ผุกร่อนหรือผุพังนะครับ เพราะว่ามันต้องไปใช้บรรทุก ถ้าเกิดว่าโครงสร้างของช่วงล่างไม่แข็งแรง มันอาจจะเกิดปัญหากับคุณได้นะครับ สาม เครื่องยนต์กลไกการขับขี่ต้องดีนะครับ เพราะว่าเราไปใช้ทำมาหากิน ถ้าเกิดว่าเครื่องมันพังหรือเกียร์มันพังมันจะเสียตังไปซ่อมไม่พอ เรายังเสียโอกาสในการใช้รถ ทำมาหากินด้วยนะครับ สี่ ประเมินค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษาหรือในการซ่อมแซมในระยะหนึ่งปีหลังจากที่เราซื้อ เพราะว่า เราไปใช้งานแล้วมันย่อมเกิดการสึกหรอที่เราจะต้อง maintenance ไม่ว่าจะเป็นยาง มันดอกยังดีอยู่ไหม มันจะต้องเปลี่ยนแล้วหรือยัง แบตเตอรี่ใกล้เสื่อมแล้วหรือยังครับ หรือสายพาน timing น้ำมันเครื่อง น้ำมันเกียร์ น้ำมันเบรก น้ำมันเฟืองท้าย กรองอากาศต่างๆ นานา พวกนี้มันใกล้ถึงระยะเวลาที่จะต้องเปลี่ยนแล้วหรือยัง เราควรประเมินให้ถี่ถ้วนนะครับ เพราะไม่งั้นเราออกไปใช้งานได้แป๊บเดียว เราต้องเสียเงินกับมันอีกแล้ว ห้า ค่าใช้จ่ายอื่นๆที่คุณต้องมีในการซื้อไม่ว่าจะเป็นค่าภาษี พรบ ค่าโอนทะเบียนรถยนต์ หรือค่าดำเนินการทำสัญญาต่างๆ ค่าส่งรถต่างๆ คุณประเมินให้ครบถ้วนนะครับ เพราะไม่อย่างนั้นเวลาวันที่จะออกรถ คุณจะเงินไม่พอ หก เลขไมล์การใช้งานที่เคยใช้มาและประวัติการดูแลรักษารถคันนั้นๆ ส่วนมากครับ รถกระบะเขาจะเอาไปใช้ทำมาหากิน ใช้บรรทุก แล้วก็ใช้งานทุกๆวัน ดังนั้นเนี่ยรถประเภทนี้ส่วนมากรถจะเลขไมล์เยอะ ซึ่งต้องไปดูเรื่องของการบำรุงรักษาที่เจ้าของเดิมเขาใช้มาครับ ว่าเขาดูแลรักษาดีไหม มีการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องตามระยะทาง มีการดูแล maintenance ตามที่มันควรจะเป็นหรือเปล่า ถ้ารถขาดการดูแลมาตั้งแต่แรกนะครับ มันจะทำให้สภาพชิ้นส่วนต่างๆของรถยนต์เนี่ยมันเกิดการทรุดโทรม เวลาที่เราเอามาใช้ต่อเราต้องเสียเงินในการไปปรับสภาพให้มันดีให้มันพร้อมใช้ค่อนข้างเยอะนะครับ เจ็ด เป็นเรื่องของความพึงพอใจแล้วครับ ว่าคุณจะชอบรถที่ผิวพรรณภายนอกสวยแค่ไหน มีการแต่งมาไหม หรือภายในมันจะสะอาดสะอ้านแค่ไหน เพราะรถแต่ละคันความสะอาดคนใช้งาน วิถีชีวิตแต่ละคนไม่เหมือนกัน บางคันภายในก็สกปรกโทรมมีกลิ่นเหม็นอับ แต่บางคันก็ใช้เป็นรถบ้านๆ สะอาดสะอ้าน ดูแลรักษาวัสดุต่างๆ ไม่แตก ไม่ลอก ไม่ร่อน ไม่ด่าง ไม่มีกลิ่นอับ ไม่มีกลิ่นเหม็น ภายนอกสีสวย เจ้าของเดิมดูแลดี อันนี้ขึ้นอยู่กับความพึงพอใจของคุณและว่าคุณต้องการใช้รถที่มันเนี๊ยบแค่ไหน มันดีแค่ไหนผมมีตัวอย่างมาลองให้เพื่อนๆคิดตามนะครับ อย่าง Vigo Champ เนี่ยที่เราเห็นอยู่ด้านหลังเป็นรุ่นยกสูง ในตลาดเนี่ยเขามีขายตั้งแต่ราคา สามแสนหกหมื่น บาท จนถึง สี่แสนหกหมื่น บาท ซึ่งออปชั่น เลขไมล์รุ่นย่อย สภาพมันก็จะต่างกันไปตามราคาขายครับ แต่อย่างคันนี้ที่เอามารีวิวให้ดู คันนี้เป็น Vigo Champ Smart Cab สามพัน G Prerunner ก็เป็นรุ่นท็อปของเขา เป็น Airbag คู่ มี control เครื่องเสียงพวงมาลัย กระจกมองข้างปรับไฟฟ้า พับด้วยไฟฟ้าได้ ก็คือเป็นรุ่นท็อปสุดของ Smart Cab ที่เป็นยกสูงแล้ว รถคันนี้จุดเด่นก็คือเป็นรถมือเดียวออกห้างจากป้ายแดง เลขไมล์ใช้มาแค่ หกหมื่น กว่าโลแท้ๆนะครับ เจ้าของเดิมใช้รถรักษามากๆครับ สีภายนอกเดิมทุกชิ้นไม่เคยทำสีแม้แต่ชิ้นเดียวนะครับ แล้วก็ภายในเนี่ยเหมือนรถใหม่ไม่มีผิด ไม่มีตรงไหนที่ถลอกลอกล่อนหรือด่างเลยนะครับ ทุกอย่างดูสมบูรณ์มาก โดยเฉพาะเบาะ ถ้าเราดูที่เบาะคนขับเวลาขึ้นลงรถเนี่ย ไอ้พวกปีกเบาะมันจะยุบฟองน้ำมันจะชำรุดทรุดตัว แต่คันนี้ทุกอย่างสมบูรณ์เหมือนตอนออกป้ายแดงมาเลย สภาพแบบเนี้ยแจ่ม ซึ่งใครที่สนใจจะซื้อรถคันนี้ผมก็ฟรีให้ทุกอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นค่าโอน ค่าดำเนินการทำสัญญาไฟแนนซ์ หรือค่าภาษีพรบ แล้วก็ยางตอนนี้เป็นยางติดรถปี สองพันสิบสอง ผมต้องการให้คนมาดูเลยว่ารถไม่แท้แน่นอน เพราะยางยังเป็นยี่ห้อเดิมที่ติดรถป้ายแดงออกมาเลยตั้งแต่ปี สองพันสิบสอง ก็เจ้าของเขาใช้น้อยเขาก็เลยยังไม่เปลี่ยน แต่เวลาที่จะขายผมก็จะเปลี่ยนยางให้ด้วยนะครับ แล้วก็หลังจากที่ออกรถไปเนี่ยผมจะถ่ายน้ำมันเครื่องให้ก่อนนะครับ ถ่ายของเหลวให้พร้อมใช้ พอออกไปได้ครบ หนึ่งหมื่น กิโลเข้ามาผมถ่ายให้ฟรีอีกหนึ่งครั้ง แสดงว่าในหนึ่งปีที่ออกไปใช้งานภายในหนึ่งปี สองหมื่น กิโลเนี่ยก็คือผมรับผิดชอบในเรื่องของการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ อันนี้ก็สบายใจได้อีกส่วนหนึ่ง ส่วนช่วงล่างพ่นกันสนิมให้แล้ว ภายนอกสีที่สวยๆที่บอกว่าเดิมๆอ่ะก็ขัดเคลือบสีแล้วก็เคลือบแก้วให้แล้วด้วยนะครับ ส่วนภายในก็อบโอโซนให้ พูดง่ายๆว่าแทบไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรเลยกับรถคันนี้ อย่างที่บอกไปตอนต้นว่ารถ Vigo แคปยกสูงแบบเนี้ยเข้าขายในตลาดมีตั้งแต่ สามแสนหกหมื่น บาทถึง สี่แสนหกหมื่น บาท ซึ่งถ้ารถคันนี้ราคา สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ต้องถามใจคุณเองละครับ ว่าคุณคิดว่ามันแพงหรือมันคุ้ม คลิปนี้ผมก็แค่อยากจะมาให้ไอเดียนะครับ โดยเฉพาะรถที่เป็นยี่ห้อตลาดที่เป็นกระบะใช้งาน แน่นอนครับ มันถูกใช้งานมาแล้ว แล้วราคาขายในตลาดมันก็มีหลากหลายมากเลย ทั้งรุ่นย่อยเลขไมล์สภาพต่างๆ อยากให้ลองคิดดูให้ดีนะครับ อย่าดูแค่ราคาตอนที่จะซื้อ แต่ให้ประเมินไปด้วยว่า หนึ่ง ปีหลังจากที่ซื้อไปแล้วอ่ะ เราจะต้องไปเจอค่าใช้จ่ายอะไรบ้าง หรือเราจะต้องไปเจอความเสี่ยงอะไรบ้าง เรื่องเหล่านี้มันจะเป็นตัวบอกได้ว่าคันไหนมันคุ้มค่าสำหรับเรา ลองดูครับ เจ็ดข้อที่ผมให้ไป หวังว่าจะได้ประโยชน์ไม่มากก็น้อย แต่สำหรับใครก็ตามที่สนใจที่จะซื้อรถคันนี้ก็ลองทักทายมาคุยกันได้นะครับ ผมก็วางขายอยู่นะ แล้วก็ไม่น้อยหายากมากๆ รถแบบนี้ สำหรับวันนี้ไปแล้วครับ แล้วคลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีครับ